สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ตอนเช้ามารดน้ำถั่ว กำลังงามเลย นี่ค่ะถั่ว ปลูกในกระถาง กระถางประมาณ เจ็ดแปด นิ้วเนาะ ค่ะ ปลูกในกระถาง ก็เลยที่จริงว่าจะย้ายกระถางลงกระถาง ใหญ่กว่านี้ มันไม่มีเวลาไง แต่มัน ก็เลย เป็นการทดสอบอีกอย่างด้วย กระถางตั้งกัน ติดเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นรากเขาแบบแน่นๆเลยเนี่ย เราก็เลย ยังไงก็ไม่ได้ย้ายแล้วพอดีว่าไปเกี่ยวข้าวมีฟาง เราก็จะเอาฟางมากบ ตรง เพราะว่าเราคิดว่า รากสู่พื้นเรียบร้อยเนี่ย ถ้าเราไปขยับเขาก็จะ รากเขาก็จะ หักจะนั่นอีก ให้เขาไปตามสบายเลย ก็เลยเอาแค่ว่าเอาฟางมากบให้มันมีความ ชุ่มชื้น เนี่ยค่ะ ไม่ให้มัน แห้ง ไม่ให้มันเหี่ยวตอนกลางวัน จริงๆอะค่ะ ตอนที่เรายังไม่ได้กบฟางนะ ตอนกลางวันแดดร้อนๆ เหี่ยว นี่สบายเลยค่ะ รดน้ำก็ชุ่มชื่นดี รากไอ้ยอดก็เดินดีเนี่ย รากไอ้ยอดก็เนี่ยขึ้นมางามเลย ทดสอบดูนะ เป็นการทดสอบนะ ยอดเขา นี่ค่ะ กระถางเล็กๆเนี่ยตั้งติดกันเลยนะ เพราะว่ารากเขาลงข้างล่างแล้ว เนี่ยมีแต่รากเขาเลยในกระถาง ม้วนๆเนี่ย สำหรับคนพื้นที่น้อยๆนี่ปลูกได้เลยถั่ว ปลูกไว้ชม นี่ค่ะ งาม ส่วนนี้ก็จะเป็นแตง แตงก็จะทำเหมือนกัน อันนี้เป็นแตงกวา แตงรอบที่แล้วกินแทบไม่ทันนะ โตเร็วเร็วกินทุกวัน อันนี้กำลังมีลูกค่ะเพื่อนๆ มีลูกแล้วลูกแล้วนี่ไง อันนี้แตงกวา แตงกวาญี่ปุ่น มีลูกแล้ว อันนี้ปลูกใส่กระถางเหมือนกันแล้วเอาฟางกบ มีลูกแล้ว มีแมงแทะเต็มเลย จะรอดไหมเนี่ย ใบก็ออก เต่าแตง มารังควาน เนี่ยวันนี้เมื่อวานไปเกี่ยวข้าวได้ฟางมากอง เราจะใช้กบไป นี่เราหมดเลย กบผักเรา น้ำเต้า ไว้ทำพันธุ์ กะหล่ำปี กะหล่ำปีกำลังห่อค่ะ ห่อกำลังห่อ จะได้กินละ ทำขนมจีนละ ดูพริก ยอดงามงาม พริก พริกขาว พริกขาว อันนี้พริกส้ม ถ้าสุกก็แดงเหมือนกันเนาะ ต้น อะโวคาโด เพาะจากเมล็ด อันนี้มีดอกแล้ว เดี๋ยวนี้มะเขือเทศ ดกมากเลยมะเขือเทศเรา โอ้โห ดกมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นมะละกอไปนู่น ไปแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้สายแล้วเปิดร้าน สวัสดีค่ะ